สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จินเจริญ Channel ช่องที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของประกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อยู่กับพึ่งชุติรัตน์มังกิตะ EP นี้นะคะ จะมาพูดกันถึงเรื่อง ภาษีกับพรบนะคะ ว่าเราจะต้องต่อภาษีก่อนหรือว่าต่อพรบก่อน อันไหนก่อนดีนะคะ ถามก่อนเลยว่ารู้จักพรบไหม พรบคืออะไร โอเค เรามาทำความรู้จักกับคำว่าพรบกับภาษีก่อนนะคะ สองตัวนี้ พรบก็คือมันย่อมาจากพระราชบัญญัติ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งเป็นอะไรที่กฎหมายกำหนดบังคับให้รถทุกคันที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบก ต้องทำ มันคือประกันภาคบังคับอะค่ะ ประกันภาคบังคับหรือพรบ.ทำเพื่อเป็นหลักค้ำประกัน ว่าผู้ใช้รถใช้ถนน เวลาเกิดเหตุคุณจะได้รับการเยียวยารักษาในการบาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือว่าเสียชีวิตจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปนะคะ ซึ่งกรณีหากเกิดบาดเจ็บ ต้องเข้ารับการรักษาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะจ่าย 30,000 หากเสียชีวิตเบื้องต้นนะ 35,000 ถ้ากรณีพิสูจน์ได้ว่าเราอะเป็นฝ่ายถูก เราก็จะได้รับชดเชยเพิ่มค่ารักษาอีก 50,000 ก็เป็นรวมแล้วเป็น 80,000 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพสิ้นเชิงเนี่ย ก็จะได้กฎหมายเก่า บอกก่อนกฎหมายเก่าให้ 300,000 ถ้าเสียชีวิตนะคะ แต่กฎหมายใหม่ตั้งแต่เมษาวันที่ 1 เมษาปี 63 เป็นต้นมาเนี่ย กฎหมายใหม่ออกมาก็คือเวลาเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ เขาก็จะให้ 500,000 นะคะ เปลี่ยนจาก 300,000 เป็น 500,000 แล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของเวลาที่เราขาดต่อพรบเนี่ย เราไม่สามารถต่อย้อนหลังได้นะ เราก็ต้องต่อเป็นอนาคตต่อไป หมายถึงว่าย้อนหลังไม่ได้อะ ก็ต้องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณต่อได้ ถ้าเกิดคุณอยากต่อก่อนที่มันจะหมดอายุก็คือก่อนล่วงหน้า 90 วันนะคะ เวลาไปต่อพรบเราก็ต่อได้ทั่วไปนะคะ ต่อได้ตามตลอ.เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เขาขายพรบหรือจะทักมาหาพึ่งก็ได้นะ <laughs> แอบขายของนิดนึง โอเค เดี๋ยวพึ่งทิ้งลิงก์ไว้ให้ ถ้าเกิดใครอยากที่จะซื้อเองนะคะ เป็นลิงก์ออนไลน์สามารถซื้อเองได้นะคะ พรบหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้แบบนี้ก็จะมีหลายๆบริษัท เป็นกระดาษ A4 ค่ะ เป็นกระดาษ A4 หน้าตาแบบนี้นะคะ ออกโดยบริษัทประกันภัยนะคะ นี่ค่ะ ออกโดยบริษัทประกันภัย ใครมีสำเนาก็ ใครที่ต่อออนไลน์เดี๋ยวนี้เขาจะให้รับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ คุณก็สามารถปริ้นแล้วก็เอาไปต่อได้นะคะ ซึ่ง ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของป้ายภาษีนะคะ หลายคนก็จะเรียกว่าป้ายวงกลม ไม่ <laughs> เข้าใจเหมือนกันทำไมเรียกป้ายวงกลมทั้งๆที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่เป็นป้ายสีชมพูนะคะ สีชมพูฟ้า แล้วก็จะมีรายละเอียดเนาะ ของรถเรา แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของวันหมดอายุของภาษีเราก็ตัวใหญ่ๆหน่อยก็คือพศนะคะ ที่หมดอายุติดไว้หน้ารถนะคะ ตัวนี้ถ้าเรามีป้ายตัวเนี้ยที่ยังไม่หมดอายุแสดงว่าเราเสียภาษีแล้ว ตำรวจก็จะไม่จับปรับเรานะคะ ถ้าเกิดเราขาดต่อหรือว่ามันหมดอายุเนี่ย มีสิทธิ์โดนปรับ 400 ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็ต่ออายุได้ ล่วงหน้า 90 วันเช่นกันค่ะ ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็คงรู้แล้วว่าเราควรที่จะต้องต่อพรบก่อนที่จะไปต่อภาษีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพรบกับภาษีของเรามันหมดไม่พร้อมกัน เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนที่เราต่อพรบได้ว่าเราอยากให้มันหมดพร้อมกัน เราจะได้จำได้ว่ามันจะไม่ขาดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแค่ว่าป้ายภาษีของเรา อายุเท่าไหร่ เราก็รู้ได้เลยว่าพรบเราหมดพร้อมกันแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจำง่ายแล้วเราก็จะไม่สุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปประสบอุบัติเหตุเกิดว่าพรบเราขาดอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เราทำได้ แล้วต้องใช้อะไรในการต่อพรบบ้าง พรบใช้แค่สำเนาเล่มรถอะค่ะ เล่มจดทะเบียนรถค่ะ สามารถยื่นต่อพรบได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรถใหม่ ป้ายแดงออกร้านมาเลยเนี่ย รถยนต์นะคะ ภายใน 7 ปีเนี่ย คุณสามารถยื่นพรบเพื่อต่อภาษีได้เลย แต่ รถที่อายุเกิน 7 ปีแล้วอ่ะ ต้องตรวจสภาพรถค่ะ ต้องไปตรวจสภาพว่ารถคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ต้องมีใบตรวจสภาพแนบไปกับพรบนะคะ ก็จะใช้อยู่ 3 อย่างก็คือ สำเนาทะเบียนรถ พรบ แล้วก็ใบตรวจสภาพ อีกอย่างคือเงินไปเสียภาษีนะคะ ไปเสียภาษีได้เลย แล้วก็ถ้าส่วนเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ 5 ปีค่ะ อายุเกิน 5 ปีต้องตรวจสภาพนะคะ ก็ใช้เหมือนกันเลย หลักเกณฑ์เดียวกัน เกิน 5 ปีตรวจสภาพเสร็จก็เอาใบตรวจสภาพแนบกับใบพรบ แล้วก็สำเนารถไปยื่นต่อภาษีได้เลยค่ะ ภาษีมอเตอร์ไซค์นี่รู้สึกว่า ปีละ100เนาะไม่แพง แต่ในส่วนของภาษีรถยนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเช็คก่อนว่าอายุรถเราเท่าไหร่แล้ว มันจะมีเกณฑ์ให้เช็ค เดี๋ยวพึ่งเอาลิงก์ของขนส่งแนบไว้ด้านล่าง เก็บไว้ให้ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่า เอ้ย ตัวเองอ่ะขาดต่อหรือว่าไม่รู้ว่าปีนี้ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่จะได้เตรียมตังค์ถูกเงี้ย สามารถกดเข้าไปในลิงก์ตรงนั้น แล้วก็กรอกรายละเอียดของตัวเองเช็คได้เลยว่า เอ้ย ตัวเองต้องตรวจสภาพไหม ตัวเองจ่ายปีนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ คุณทำได้ เดี๋ยวพึ่งจะ ฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ สะดวกสบาย เดี๋ยวพึ่งจะจัดให้เนาะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้พึ่งเอาลิงก์ไว้ให้ ซึ่งถ้า ตรงนี้ <laughs> ชัดเจนแล้วว่าเราควรจะต่อพรบก่อน พรบมีหน้าที่ทำอะไรคะ พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยที่เกิดจากรถ แต่ไม่ได้คุ้มครองรถนะ อย่าเข้าใจผิด ถ้าหากอยากให้คุ้มครองรถด้วยเนี่ย คุณต้องไปซื้อภาคสมัครใจ เพื่อมาดูแลรถคุณ รถคู่กรณีนะคะ ซึ่งไอตัวพรบเนี่ยคือจ่ายแค่ดูแลคนน่ะ ไม่ดูแลรถ <laughs> เอาง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีประกันภาคสมัครใจก็จะต้อง เวลารถเกิดเหตุก็ต้องควักกระเป๋าตัวเองเนาะ เราเอาความเสี่ยงตรงนี้ไปฝากไว้กับบริษัทประกันจะดีกว่ามากและจะช่วยได้เยอะค่ะ เนาะ แล้วก็ จะเพิ่มเติมในส่วน ค่ะ ในส่วนของเว็บไซต์ที่ขนส่งเขาให้มาบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงนิดนึง เราก็จะต้องนับเอานะคะ สมมุติว่าปีจดทะเบียนรถเราเป็นของปีพศนี้ เราก็ต้องนับพศนี้เป็น 1 นะคะ อย่างเช่น 58 58 59 60 61 62 63 6 ปีนะคะ ก็คือยังไม่ต้องตรวจสภาพ ถ้าเข้าปีที่ 7 เกินปีที่ 7 ไปเราต้องไปตรวจสภาพนะคะ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เราต้องไปตรวจสภาพเพราะมันอยู่ที่ปีที่ 6 แล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรดีกว่า ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ด้านล่างมา คอมเมนต์มาเดี๋ยวพึ่งจะทำคลิปออกมาให้ จะพยายามทำบ่อยๆ หลายๆคนสงสัยเรื่องไหนก็ถามมาได้ เดี๋ยวพึ่งพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครชอบ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้พึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามพึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พึ่งได้ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้จินเจริญ Channel กับพึ่งชุติรัตน์มกิตะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย